ทุกอย่างได้โดนจิตโดนใจให้ไปหลบฝนในร้านยี่สิบบาท แล้วก็ไปเจอน้องคนนี้ สีดีๆไม่มีไม่ได้แน้ว คนจีนเขาขยันเนาะเขาทำแบบอะไรแบบนี้เยอะอะแล้วมันราคาถูกมากๆ ได้น้องมาในราคายี่สิบบาทนะคะ แล้วก็แพ็กเกจเขาก็จะคล้ายๆสีน้ำ part สองที่เราเคยระบายไป กะว่าจะไม่แกะสติกเกอร์แล้วนะ มันเอาพู่กันออกมาไม่ได้ อันนี้สุดหล่อของเรา ขนน้องก็ยังแข็งเหมือนเดิมนะ ไม่เปลี่ยนแปลง อันนี้เป็นสีน้ำสิบบาทที่เราเคยใช้ไปแล้วนะคะ เราจะมาเทียบดูกับสียี่สิบบาท จานสีแบบยี่สิบบาทคือใหญ่มาก เอาอะไรมาไม่คุ้มอ่ะ ใช้พู่กันของเขาปาดให้ดูไปเลย เป็นไง ไง พี่อย่ามาบูลลี่ผมนะคะ ผมก็ระบายสีได้อยู่ ได้อยู่ที่แปลว่าไม่ได้เด้อ จากที่ลองปาดปาดสีดูเห็นไหมว่าสีมันสดนะ เอาอันนี้ไม่ดูถูกเด้อ อันนี้ของจริง สีสดแบบมีแป้งอะไปลองระบายสีจริงดูนะคะ ว่าจะโอเคหรือเปล่า ขออนุญาตใช้พู่กันตัวเองนะคะ เพราะว่าอันนั้นใช้ไม่ได้จริง
เมื่อมองไฟสีเขียวแดง
เอ้า ร้องเพลงทำไมอะกระดาษที่ใช้นะคะ เป็นสมุดวาดเขียนของมิวส์หนาหนึ่งร้อยเก้าสิบกรัมนะคะ เดี๋ยวเราจะแนบรูปเอาไว้
ถ้ามีใครถามอีกก็เธอ เธอไม่ฟังที่ฉันพูด และฉันจะขอฉาบเธอ ให้เธอวาดรูปไม่สวย
โอเคค่ะ เรามารีวิวสีกันอีกนิดนึง เนื้อสีสดโอเคเลย แป้งก็เยอะมากๆด้วย พอแป้งเยอะใช่ไหมคะ สีมันก็จะหนืดทำให้ผสมกันได้ยาก หลังจากที่สีแห้งแล้วนะคะ สีมันก็จะดูซีดๆเหมือนแป้งเคลือบไว้อยู่บนสีอีกชั้นหนึ่ง โดยรวมก็ดูโอเคค่ะ ใช้ได้เลย